สำหรับภาพยนตร์ HOME SWEET HOME เนี่ยก็ได้ทางฝั่งฮอลลีวูดเนี่ยมาทำ production ในไทย แล้วปัจจุบันตอนนี้ถ่ายสิ้นอ่าเขาเรียกถ่ายเสร็จสิ้นแล้วเมื่อตอนสิ้นปีที่ผ่านมา ณ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำโพสต์อยู่ที่ฝั่งต่างประเทศครับแล้วก็ก็คาดว่าโพสต์เนี่ยก็น่าจะเสร็จน่าจะประมาณก่อนกลางปี ในส่วนของตัวภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นการต่อยอด ไอ พี ของเกม HOME SWEET HOME ซึ่งเป็นเกมที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับพอมันพอมันมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยผมก็เชื่อว่าเกมของเราเนี่ยมันมียอดเขาเรียกว่ายอดดาวน์โหลดเนี่ยหลายล้านหลายล้านดาวน์โหลดนะครับเพราะทางฝั่งฮอลลีวูดก็เชื่อว่ายอดดาวน์โหลดเนี้ยมันน่าจะเป็น convert เป็นคนดูได้ เพราะฉะนั้นถ้าเอาหลายล้านหลายล้านที่มันดาวน์โหลดเนี่ยแล้วคูณกับราคาค่าตั๋วหรือว่าราคาอะไรของเขามันก็จะเป็นยอด box office ของเขา
อือฮึ
ในขณะเดียวกันในส่วนของ HOME SWEET HOME เนี่ยผมคิดว่า Territory ของ Southeast Asia เนี่ยผมจะได้สิทธิ์เข้ามาฉายในในนี้ด้วยนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัว upside อีกตัวหนึ่ง ถ้าตีแบบ conservative ง่ายๆเนี่ยผมว่าอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันต้องเห็น
อืม
เข้าเข้าที่เรานะอ่าแต่ว่ารายได้อาจจะเห็นเป็นก้อนใหญ่เข้ามาครับ
อือฮึ อือแน่นอนว่าอาจจะเริ่มฉายภายในปีนี้
เริ่มฉายผมคิดว่าปีนี้นะครับผมประมาณผมว่าน่าจะช่วงฮาโลวีนเพราะมันเป็นหนังหนังผี
อะฮะ
แต่ว่าในเรื่องของเวลาผมอาจจะเป็นคนบอกคนเดียวไม่ได้ ก็ต้องให้ทางเขา confirm ครับ
อือฮึโอเคหลังจากนี้ไปเนี่ย story ของตัว YGG ก็จะมีทั้งเกมด้วยมีทั้งภาพยนตร์ด้วย
ครับ
ตรงนี้โครงสร้างรูปแบบ รายได้กำไรต่างๆมันจะเป็นไงบ้างครับบอกนักลงทุนหน่อยได้ไหม
ขอบคุณครับ จริงๆแล้ว YGG เนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็คือทำ service
อืม
service มาตลอดนะครับ ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว แล้ววันนี้ service ของเรา strong แล้ว เราก็ก็คือมีรายได้ระดับหนึ่งมีกำไรระดับหนึ่งอ่ะเราก็มองว่าเราเพิ่มไปอีก layer หนึ่งคือ
อือฮึ
เพิ่ม layer ของการทำของ ทำ product ให้กับตัวเองนะครับหรือการทำ
อืม
product ร่วมกับคนอื่น เพื่อที่จะได้หวัง margin ที่มันเพิ่มขึ้น เพราะว่า service เนี่ยคือ บี ทู บี นะครับ ในส่วนของ layer ที่สองมันเป็น บี ทู ซี แล้วนะครับ พอ บี ทู ซี เนี่ยพอมันไป mass มากขึ้น เราก็จะเห็นตัวเลขที่มันใหญ่ขึ้น
อือฮึ
แน่นอน margin มันอาจจะไม่ได้รักษาได้เท่าเดิม แต่เราก็จะพยายาม maintain ให้มันได้สักประมาณ สามสิบ
อืม
อันนี้ผมก็ถือว่าหรูหรามากแล้วอ่าแต่อันเนี้ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่า
อือฮึ
ในช่วงในช่วงระยะแรกเนี่ยผมก็ก็ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันอาจจะมีเรื่องของเซลล์เรื่องของใด
อืม
ๆ ก็ตาม แต่ณวันหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผม
อืม
optimize มันได้ เราจะเห็น
อืม อืม
bottom line ที่สวย ณ วันนี้เป็น new chapter ใหม่ของตัว YGG คือ
อืม
ปีนี้ผมกะขึ้น chapter สอง แล้วอ่าเพราะว่าเรามีของตัวเองเรามี
อืม
upside
อืม
service ไม่ได้ทิ้ง แต่ทุกอย่างมี upside ไปเรื่อยๆ ผมก็เลยคิดว่า โอเค เรียกเรา limit อ่า Limit ความเสี่ยงได้ ในขณะเดียวกันมันเขาเรียกว่าเปิด upside ที่มัน unlimit จริงๆต้องขอขอบคุณนักลงทุนทั้งที่ถือมานานหรือแบบตัดสินใจ เริ่มตัดสินใจที่หันหันเขาเรียกมอง YGG นะครับ ก็คิดว่าเราจะพยายามพิสูจน์ความ stable ของเราให้ได้เห็นนะครับ แล้วก็นอกจาก stable แล้วเรายังหา growth ให้กับตัว YGG ด้วย ดังนั้นผมก็คิดว่ามันมันก็น่าจะเป็นหุ้นที่เขาเรียกว่า มั่นคงสำหรับนักลงทุนแล้วกันครับผมต้องขอบคุณนักลงทุนทุกท่านครับ